สวัสดีครับคุณสมเจตครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โทรจากรายการของเจนิฟู้ดนะครับ
ครับผม
อยากจะให้คุณสมเจตเนี่ยช่วย ยืนยันจากประสบการณ์จริงนะเราดูในคลิปเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตัวจริงหรือเปล่าเขาจ้างมาพูดหรือเปล่าจริงๆคือผู้ป่วยจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ป่วยจริงเจ็บจริงคันจริงอย่างที่ในคลิปบอกเลยนะ
ใช่ครับผมเป็นจริงครับ
ถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าพอเรารู้ว่าเราเป็นสะเก็ดเงินแล้วเนี่ยข้อมูลทั่วไปเขาก็จะบอกกันว่าไม่มีทางรักษาเนี่ยไอ้ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยมันรู้สึกว่าไงมั่ง
ครับ ก็คือตอนนั้นมันยังขึ้นไม่ค่อยเยอะครับแต่ก็พยายามหาทางรักษาจากหมอแผนปัจจุบันอยู่
ครับ ตอนที่มันเห่อนี่เราก็คิดว่าโอ้แล้วมันรักษาไม่หายด้วยแล้วมันเห่อด้วยอย่างนี้มันจะยังไงใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันขึ้นไม่หยุดเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเราหยุดสารสเตียรอยด์ด้วยครับ
พื้นที่ขาของคุณสมเจตที่ส่งกันมาเนี่ยนะเรียกว่าเยอะเลยนะ
เต็มเลยครับ
ขาและเท้านะครับนะนี่โชว์ให้ดูเป็นแผ่นๆเลยใช่ไหม
แตกหมดเลยครับเดินก็เจ็บแตกเป็นสะเก็ดแผ่นใหญ่เลยครับ
หลังเท้าก็เหมือนกัน
อันนั้นคือตัวจุดเจ็บเลยครับมันแตกอะ
หลังเท้าของคุณเนี่ยขึ้นเป็นแผ่นหนาๆเลยนะ
เป็นเปลือกไม้เลยครับ
และ เป็นเปลือกไม้เลยอย่างนั้นเลย
ครับ
ตอนนั้นรู้หรือยังว่ามันมีวิธีรักษา
คือก็ยังกินยาปกติอยู่ครับผม
กินยากินสเตียรอยด์กินนู่นนี่นั่นไป
ช่วงนั้นหยุดแล้วครับตอนที่เหยมาครับ
หยุดแล้วแต่ว่าไปใช้สมุนไพรแทน
ใช่ครับใช่ไปใช้ยาสมุนไพรครับ
อันนี้เป็นบริเวณท้องที่ขึ้นเต็มพื้นที่เหมือนกันนะฮะ
ใช่
80-90%
ทั้งตัวครับ
ทั้งตัว
แขนขาคอ หลังหูบนศีรษะ
ครับ
ใบหน้าขึ้นหมดครับ
ครับเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยจากวันแรกที่เป็นจนมาเจอเอนไซม์แล้วหายเนี่ยทั้งหมดใช้เวลาเท่าไหร่รวมเวลาทั้งหมดเลย
ประมาณเกือบปีครับ
วันที่มาเจอเอนไซม์นี่เป็นมานานเท่าไหร่ครับ
เป็นมาประมาณ 7-8 เดือนเลยครับ
7-8 เดือนพอเริ่มเดือนที่8นี่ก็เริ่มกินเอนไซม์
ครับ ใช่ครับ
ใช้เวลาตั้งแต่วันแรกที่กินเอนไซม์ไปจนจบเนี่ยกี่เดือนครับ
ประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือน ไม่นานนะ
ครับรูปท้องที่ผมถ่ายไปก็คือยาชุดแรกหมดนะครับคือ
ภาพท้องนี่คือกินไป5กล่อง
รูป ครับ
ก็ประมาณ70ซอง
ใช่
75ซอง
ใช่ครับ70 กว่าวัน
กินต่อเนื่องไปวันละซอง
ใช่ครับกินต่อเนื่องวันละซองครับชุดที่หนึ่งหมดปุ๊บ
ครับ
5 กล่องหมดก็มาอีก2 กล่องก็คือเลี่ยมเลยครับ
จริงเหรอ
อีกประมาณสักเดือนนึงก็เลี่ยมแล้วครับ
เหรอ
บอกว่ารวมเป็น7กล่องถือว่าเร็วมากนะคะ คุณปูเป็นเคสที่หนักสุดแล้ว
จากวันที่หายแล้วเนี่ยมาถึงวันนี้เป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วครับ
จะครบปีแล้วครับใกล้ละ
ฮะ มีสะเก็ดเงินกลับมาไหม
ไม่มีเตือนครับ
ไม่มีมาเลยนะ
ใช่ครับ
คิดว่าเป็นเพราะเราดูแลสุขภาพดีด้วยไหม
ใช่ครับ50เลยครับ
50% มาจากการดูแลสุขภาพ
ใช่ ใช่ครับ
อีก 50% มาจากเอนไซม์
ใช่ครับ
ดูแลสุขภาพยังไงครับที่ว่ามันทำให้สะเก็ดเงินนี้มันหายไปจากชีวิตเราเลย
คุมอาหารแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนอนไม่เกิน4 ทุ่มครับครับ
คุมอาหารนี่คือคุมอาหารประเภทไหนฮะหลีกเลี่ยงสุด
ผมกินแต่หมูกับผัก เครื่องปรุงก็ไม่กินผงชูรส
เครื่องปรุงก็
ไม่กินน้ำปลา
ไม่กินน้ำปลา
กินแค่ซีอิ๊วขาวกับน้ำตาล
ผงชูรสเหล้าเบียร์ไม่กินอยู่แล้ว
ผมไม่กินอยู่แล้วครับ
ปลาลงปลาร้า
โหเลิกได้เลิกเลยครับ
ให้คุณสมเจตแนะนำสูตรเลยถ้ามีคนที่เป็นแบบเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งคุมอาหาร
ไม่กินของหมักดอง
ของหมักดอง
แล้วก็ อาหารทะเล
ครับ
แล้วก็เครื่องที่มีผงชูรสเยอะๆหลักๆผมก็กินอยู่แค่นี้ครับแล้วก็พวกน้ำอัดลมพวกกาแฟพวกนมที่ทำมาจากวัวอะไรเงี้ยครับตอนที่เรารักษานะครับแล้วก็นอนก่อน4
อืม อืม
ทุ่มและที่สำคัญก็คืออย่าเครียด
อืมเครียดปุ๊บภูมิคุ้มกันก็จะเริ่มตก
ใช่ครับ
กิน7กล่องหายนี่ถือว่าเร็วมากนะ
โอ้โหแบบโคตรดีใจครับ
ก็ดีใจนะเหมือนได้ชีวิตกลับคืนมา
ใช้ชีวิตประจำวันแทบจะไม่ได้ครับพี่ไปทำงานแล้วกลับมาบ้านคือเท้า
นี่
บวมทุกวันนะครับเดินแล้วมันก็เจ็บไปหมดปวดไปหมดครับ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับคุณสมเจตครับ
ครับ
เอนไซม์บำบัดปลอดภัย มีอย.มั่นใจได้ มีคุณหมอแนะนำ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆ ไม่ต้องทานไปตลอดชีวิต ง่ายๆ แค่ชงแล้วดื่ม ที่สำคัญไม่แพงเลย เพียงวันละ 40 กว่าบาทเท่านั้น ชีวิตใหม่ไร้สะเก็ดเงินกำลังรอคุณอยู่ โทรเลย 092 273 9325 092 273 9325 092 273 9325